สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลสั้นๆ เกี่ยวกับการหลุดผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Apple กันต่อเนื่องจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เพื่อนๆที่กำลังเล็งจะซื้อ iPad Pro ยั้งมือกันไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะข้อมูลหลุดเกี่ยวกับ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วรุ่นใหม่ของปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้หลุดมาแล้วครับ โดยมีการหลุดข้อมูลการออกแบบจากคอมพิวเตอร์บนเว็บไซต์ My Smart Price โดยบอกว่ามาจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ครับ โดยจากรูปที่หลุดมานั้นมีการเปลี่ยนแปลงหลักๆเพียงสองอย่างครับ นั่นคือตัวเครื่องจะมีความกว้างและความสูงน้อยลงจากเดิมเล็กน้อย แต่ยังคงมีความหนาเท่าเดิมที่ขนาด สองร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดสี่ คูณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดหกเอ็ด คูณ ห้าจุดเก้า มิลลิเมตรครับ และในส่วนของช่องลำโพงของตัวเครื่องก็จะมีช่องเล็กลงด้วยครับ แต่ในส่วนของจอภาพที่ข้อมูลบอกว่าจะเป็นจอแบบใหม่ Mini แอล อี ดี นั้นยังไม่มีการยืนยันอะไรนะครับ และคงต้องรอดูข้อมูลกันต่อไปว่า Apple จะใช้จอรุ่นใหม่นี้กับ iPad Pro รุ่นใหม่ของปีนี้ ทั้งรุ่น สิบเอ็ด นิ้ว และ สิบสองจุดเก้า นิ้วหรือไม่ครับ หรืออาจจะใช้จอแบบเดิมก็คงต้องรอดู และรอการอัปเดตจาก Apple ครับ และตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลราคาและวันวางจำหน่ายนะครับ ถ้ามีข้อมูลมาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆที่กำลังเล็ง iPad Pro ถ้าไม่รีบรอดูกันก่อนดีกว่าครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ